โอ้ย เหนื่อยมากเลยไม่ได้ปั่นนานนะเมื่อเช้าไปสกายเลนมานะ แล้วตอนนี้เราปั่นมาทางเส้นลาดกระบังพอดีตอนนี้เราอยู่ที่ลาดกระบังซอยสองทับหนึ่งนะครับ พอดีเลยเดี๋ยวผ่านคลินิกของหลานชายเดี๋ยวแวะเข้าไปปรึกษาเรื่องอาการปวดหลังดีกว่า อ้าวสวัสดีน้องเจ สวัสดีครับโอ้นี่เป็นไง วันนี้เรามาอยู่ที่คลินิกของน้องเจแล้วนะเฮ้ยแต่วันนี้เรียกน้องเจไม่ได้ขอเรียกหมอเจแล้วกันนะ
ได้ครับ
อ่าโอเค นี่จะบอกให้น้องเจนี่คือหลานแท้ๆเลยนะครับคือลูกของพี่สาวเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเจแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ก็ชื่อสุประชัยครับเอื้อโชคทวีวัฒน์ชื่อเล่นชื่อเจครับเป็นนักกายภาพบำบัดครับจบจากมหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ
เออแล้วเป็นไงมาไงเจถึงมาเปิดคลินิกอันนี้ได้เนี่ยเพราะว่ากูรู้สึกว่าเจก็ยังเด็กๆอยู่เลยนะ
ครับผมก็หลังจากที่เรียนจบคณะกายภาพบำบัดจากมหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับก็
อ่า
ทำงานได้หกปีครับผม
หกปีแล้วเหรอทำงาน
ใช่ครับ
ทำที่ไหนมา
ก็ปีแรกก็จะทำอยู่ที่สโมสรฟุตบอลคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำอยู่ที่สโมสรฟุตซอลบลูเวฟชลบุรีครับได้ประมาณสามปีได้
อืม อืม
แล้วถึงจะออกมาเปิดคลินิกครับ
อืมก็คืออยู่สายฟุตบอลมานะ
ในระหว่างนั้นก็จะมี ใช่ครับแล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะมีไปรับจ็อบเสริมชั่วคราวอย่างเช่นพวกฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยครับแล้วก็เป็นฟุตซอล
อ่า
ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยครับ
โหและเห็นข้างหลังนี่ใบ certificate อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย
ก็หลังจากที่เจจบจากมหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมานะครับก็จะมีการอัปเดตความรู้ต่างๆอย่างเช่นการจัดกระดูกการออกกำลังกายต่างๆที่มาเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เนี่ยเมื่อเช้าไปปั่นที่สกายเลนมานะแล้วพอผ่านเส้นลาดกระบังมาปุ๊บ เพิ่งรู้ว่าหมอเจเนี่ยเปิดคลินิกกายภาพอยู่ตรง ลาดกระบังซอยสองทับหนึ่งเนาะ
ใช่ครับปากซอยสองทับหนึ่งครับ
ก็ อ่าก็คืออยู่ริมถนนเลยเนี่ยปวดหลังมากเลยเนี่ยกูก็เลยแบบ แวะมาหน่อยไม่รู้ว่าหมอเจมีอะไรที่ช่วยกูได้บ้างวันนี้
ก็วิธีการรักษานะครับก็มีหลากหลายวิธีครับก็จะมีตั้งแต่การรักษาโดยการกายภาพบำบัดทั่วไปครับโดยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดอย่างเช่นอัลตราซาวด์
อ่า อ่า
เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าครับ
อ่า
อย่างที่สองก็คือเป็นการรักษาโดยการจัดเรียงข้อต่อหรือจัดกระดูกครับ อย่างที่สามคือเป็น sport massage ครับ
อ่า
ก็อย่างเมื่อกี้กูบอกว่ากูไปปั่นจักรยานมาแล้วกูมีอาการปวดหลังตอนนี้กูมีอาการปวดยังไงบ้างมีอาการปวดร้าวลงขาไหมหรือว่ามีอาการชาไหม
อ่า อ่า คือ อาการอาการของจริงๆเป็นกันทุกคนเลยนะพวกปั่นจักรยานแล้วเหมือนกูอะนานๆปั่นทีแล้วก็แบบ ล้างวงการไปนานพอเอากลับมาปั่นใช่ไหมแล้วสกายเลนมันรอบมันใหญ่ยี่ ยี่ห้าโลใช่ไหม มันไกลไงแล้วเราแบบ พอเราเอาคันเดิมของเราที่ปั่นทุกวันอะมาปั่นก็จริง แต่พอไม่ได้ปั่นนานๆเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นรถคนอื่นไปแล้ว คือกายมันแบบทำไมมันยาวอย่างนี้วะทำไมมันใหญ่อย่างนี้ทั้งๆที่จริงๆมันคันเท่าเดิม มันก็เลยทำให้เราปวดช่วงหลังช่วงเนี้ยเนี่ย
อ่ะ
อ่าแล้วก็เหมือนกับแล้วตรงนี้ก็เวลาเราทำงานเรายืนเยอะก็ปวดตรงนี้เหมือนกันนะแล้วก็ แล้วก็บ่าไหล่ด้วยที่เพราะมันเป็นเสือหมอบอะเนาะมันก็เอื้อมอ่ะ เดี๋ยวช่วยดูให้หน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับจากเมื่อกี้ที่กูบอกว่ามีอาการปวดหลังอย่างเดียวในหลังจากที่ปั่นจักรยานนานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมบ่าด้วยบ่าด้วย
ขั้นแรกก็คืออาจจะต้องตรวจร่างกายดูก่อนว่ามีอาการตึงตัวจาก
อ่า
กล้ามเนื้อมากน้อยขนาดไหนสองก็คือดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อว่า
อ่า
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพียงพอต่อการปั่นจักรยาน นานหรือเปล่า
อืม
สามก็คือถ้ามีอาการอักเสบหรือบวมอะไรเงี้ยอาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด
อ่า
อย่างเช่นอัลตราซาวด์ลดปวด
ครับ
เลเซอร์เพื่อลดการอักเสบแล้วก็เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า
อื ม อืม
แต่ถ้ามีแค่อาการปวดเมื่อยอย่างเดียวก็จะแนะนำเรื่อง sport massage ครับ
sport massage
ใช่ครับ
แล้วสามารถทำวันนี้ได้เลยไหม
สามารถทำวันนี้ได้เลยครับ
โอ้แล้วมันใช้เวลานานไหมเนี่ยกูพอดีไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะ
ถ้า sport massage จะใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
โอ้ แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ไม่ได้ติดตังมาเลยเนี่ย
วันนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับของเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมทั้ง
<laughs> แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
รวมเครื่องมือทางกายภาพบำบัดไปแล้วด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ จัดไป
ได้ครับ เชิญข้างในเลยเราเชิญเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับกู
โอเค อ๋อในห้องนี้เลยนะ
ใช่ครับห้องนี้เลย
ว้าว โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะอ้าวยังไงต่อดีครับหมอเจ
เดี๋ยวให้กูมานั่งข้างเตียงฝั่งนี้ครับ
โอเค แอร์เย็นนะเนี่ยเดี๋ยวจะหลับหรือเปล่าเนี่ย
กูมีอาการตึงตัวตรงไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็ปั่นจักรยานเสือหมอบใช่ไหมมันก้มเยอะอะเราก็ปะปวดช่วงเนี้ยเหนือเหนือก้นกกขึ้นมาเนาะแล้วก็ ช่วงหัวไหล่ ช่วงต้นคอเนี่ยช่วงเนี้ย
ก็เดี๋ยวผมจะเช็คความตึงตัวของกล้ามเนื้อตั้งแต่ช่วงล่างไปจนถึงช่วงหัวไหล่ก่อนนะครับว่า
อ่า
มีมีอาการตึงตัวมากน้อยเพียงไหนถึงถึงจะใช้ระยะเวลานวดประมาณไหนอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวรบกวนให้กูนอนคว่ำให้หน่อยครับ
อ่าโอเคครับ
สะโพกข้างซ้ายอ่ะค่อนข้างที่จะตึง ร่วมกับ อาการตึงบริเวณหัวไหล่ข้างซ้ายมากกว่าข้างขวา
อืม
ทีนี้ก็เวลานวดก็จะไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อเป็นการ ไล่ ของเสียที่ค้างไว้ค้างอยู่ที่ขาด้านล่างขึ้นไป ข้างบน จะเจ็บหน่อยนะครับ
หมอไม่มีการฟังเสียงร่ำร้องของคนไข้นะคะ ให้อดทนค่ะ
ว้าวสบายมากเลย
นวดเสร็จกุตี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็โอ้ยเมื่อกี้เกือบหลับไปเลยนะ <laughs> สบายรู้สึกสบายหลัง เบาเบาหลังแล้วก็โอ้ตรงบ่าเมื่อกี้กดแบบเน้นเน้นเน้นเลยอะ
เดี๋ยวให้กุด
มันมันเหมือนจะแรงกว่าการนวดแผนโบราณไหม
อ่าจุดที่มันอยู่ชั้นลึกกว่าอย่างเช่นกล้ามเนื้อมันลึกกว่าก็อาจจะนวดลงไปลึกกว่า
เออใช่มันเหมือนมันเข้าไปแบบลึกเลยอ่ะ
ก็หลังจากที่นวดเสร็จก็จะมีการตรวจร่างกายอย่างเช่นลองให้ ก้มเงยศีรษะแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาหันซ้ายหันขวาดูว่ามีอาการตึงตัวอยู่ไหมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับอาการลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็จริงๆมันก็ยืดได้มากขึ้นนะเนี่ยอย่างก้มลงก็ได้มากขึ้นนะแต่แต่แต่ถ้า ยังมีอยู่นิดหน่อยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อืมก็ดีขึ้นสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ถ้ายังมีอาการตึงตัวเหลืออยู่ก็เดี๋ยวจะยืดต่อครับก็เดี๋ยวจะให้นอนตะแคงครับหันหน้าไปทางด้านโน้นก่อนครับ
อ่า อ่าโอเคครับ
ขออนุญาตนะครับ อ่าหลังจากที่เมื่อกี้ยืดไปนะครับเดี๋ยวจะให้กูลองทำท่าเมื่อกี้เลยครับสควอตกับก้มหลังอีกทีหนึ่ง
ครับ สควอตนะ
กับก้มหลังอีกทีหนึ่ง
อืม
เอียงด้านซ้ายเอียงด้านขวาได้ครับ
โอ
รู้สึกยังไง้บ้างครับ
หลังจากยืดชุดหลังไปอีกทีหนึ่งนี่แบบ ทีนี้เบาเลยนะเออ
ยังมีอาการตึงหลังจากที่ทำอยู่ไหมหรือว่า
น้อยเลยเหลืออีกสักสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอีกนิดเดียวแต่ว่า ถ้าเทียบจากตอนมาเลยนี่คือ เรียกว่าเบาขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ้โหแบบดีเลยรู้สึก <laughs> ลอยลอยเลยตอนนี้ อ้าวสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณหมอเจด้วยนะครับโอ้โหที่จัดการนวด sport massage นะ จัดไปหนึ่งคอร์สทำให้แบบโอ้โหหลังจากที่เมื่อกี้ปั่นจักรยานมานะปวดช่วงหลังช่วงบ่านะเจอนวดแบบว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะจัดนี่ลองก่อนหนึ่งคอร์สนะยังตัวเบาขนาดนี้นะครับก็ โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Physio Studio นะครับอยู่แถวลาดกระบังซอยสองทับหนึ่งนี่เองปั่นมาจากสกายเลนก็ได้นะไม่ไกลเลยนะก็ ตัวคลินิกเนี่ยอยู่ริมถนนได้เลยนะครับตาม ใครสนใจก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวปวดส่วนอื่นเดี๋ยวมาใช้บริการอีกนะ
ยินดีครับผม
เอ๊ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์อยู่ครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทสำหรับ spot massage ครับ
อ่าโอเค เทปที่อัดเนี่ยเป็นเดือนกุมภาปีสองห้าหกเก้านะครับ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ